สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการกรอก Google AdSense ครับบัญชี ก่อนอื่นเข้า Google AdSense เข้าหน้าแรกแตะขีดขีด สามขีด แล้วก็เลือก การชำระเงิน เลือกการชำระเงินเสร็จแล้ว เข้ามาที่การจัดการข้อมูลภาษี เข้าสู่การจัดการข้อมูลภาษี แล้วก็เลือกสี่เหลี่ยม เพิ่มข้อมูลภาษี แตะเข้าไป เมื่อแตะเข้าแล้วจะเข้าสู่บัญชี Google ใส่รหัสผ่าน แล้วก็แตะถัดไป เข้าสู่ข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกา คุณใช้บัญชีประเภทใดเลือกบุคคลธรรมดา แตะถัดไป แล้วเข้าสู่ข้อนี้ คุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนักอยู่สหรัฐอเมริกาหรือไม่ แตะว่าไม่ แล้วก็แตะถัดไป ต่อมาให้เลือกแบบฟอร์มภาษี ดับเบิลยู แปด เลือก ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น ตัวข้างบนครับ แล้วก็แตะคำว่าเริ่มกรอกแบบฟอร์ม ต่อมาเข้าสู่ ข้อที่หนึ่ง ข้อมูลประจำตัวผู้เสียภาษี ชื่อบุคคลธรรมดาให้เป็นภาษาอังกฤษครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุล แล้วก็เลือก ประเทศที่เป็นพลเมืองให้เลือกประเทศไทย จากนั้นให้เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ มาหยุดที่ถิ่นต่างประเทศ ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก จากนั้นแล้วก็แตะถัดไป ต่อมาเป็นข้อที่สอง ขั้นตอนที่สอง ชื่อที่อยู่ถาวร แตะ สี่เหลี่ยมให้เป็นเครื่องหมายถูกที่อยู่อาศัยถาวร จากนั้นเลื่อนขึ้นไปบรรทัดที่หนึ่ง ที่อยู่บรรทัดที่สอง ไม่ต้องเขียน ต่อมาชานเมืองเป็นแขวงหรือตำบล เมืองคืออำเภอ ต่อมาจังหวัดให้เลือกจังหวัดครับ และรหัสไปรษณีย์ เมื่อเลือกจังหวัดและรหัสไปรษณีย์แล้ว แตะคำว่าถัดไป เข้ามาสู่ข้อที่สาม สนธิสัญญา เราอ้างสิทธิสนธิสัญญาระหว่างประเทศครับ ลดหย่อนภาษี ก็แตะคำว่าใช่ครับ เราอ้างสิทธิ์ แตะเครื่องหมายถูก แล้วก็เลือกประเทศที่อ้างสิทธิ์ให้เลือกประเทศไทย จากนั้นเข้าสู่เงื่อนไขและอัตราพิเศษ ให้เลือกบริการ AdSense แล้ว บทบัญญัติข้อที่เจ็ดวรรคหนึ่ง ส่วนอัตราการลดภาษีให้เลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่รับรอง เครื่องหมายถูก จากนั้นให้เลือก ภาพยนตร์และทีวี เลือกบทบัญญัติข้อที่ สิบสอง วรรค สอง เอ ให้เลือก ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราหักภาษี แตะเครื่องหมายถูกรับรอง จากนั้นให้เลือก ลิขสิทธิ์ แตะเครื่องหมายถูก บทบัญญัติข้อ สิบสอง วรรค สอง เอ อัตราการลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็แตะรับรอง แล้วก็แตะถัดไป เมื่อแตะถัดไปแล้วครับ ก็จะเข้าสู่หน้าแบบฟอร์มที่เขากำหนดมาให้ ถ้าเรากรอกถูกเรียบร้อยแล้ว แตะเครื่องหมายถูกรับรอง แล้วก็แตะถัดไป เข้าสู่ขั้นตอนที่ ห้า หนังสือรับรอง เลื่อนขึ้นไป จะเขียนว่าลายเซ็นของคุณให้เขียนชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ต่อมาเขาจะถามว่า คุณคือบุคคลที่เขียนลายเซ็นใช่หรือไม่ ก็แตะคำว่าใช่ครับ แล้วก็แตะถัดไป เข้าสู่ขั้นตอนที่ หก กิจกรรมและบริการ เขาจะถามว่าคุณพำนักหรือว่าทำงานอยู่ในสหรัฐหรือไม่ แล้วแตะคำว่าไม่ครับ แล้วแตะรับรอง จากนั้นก็ เขาจะถามว่าคุณเคยได้รับเงินจาก Google AdSense หรือไม่ ถ้าใครยังไม่เคยได้รับให้แตะตัวข้างบนครับ ถ้าใครได้รับแล้วแตะข้างล่าง แล้วก็แตะ รับรอง แล้วก็ส่งครับ เมื่อส่งเรียบร้อยแล้วครับ ทาง Google AdSense ก็จะส่งข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกามาให้เราดูเราดูครับ สถานะอนุมัติแล้วครับ แล้วก็จะส่งมาประมาณนี้ครับ เสร็จสิ้นการกรอก ภาษี Google AdSense และการลดหย่อนภาษี เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ